สวัสดีค่ะพี่ๆทุกท่านวันนี้พบกับช่องจรัญพระเครื่องกันอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้น้องก็มีพระมาแบ่งปันให้พี่ๆได้เลือกได้รับชมกันในราคาหนึ่งร้อยห้าสิบบาทจะส่งฟรีมีปลายทางนะคะพี่ๆท่านใดสนใจสามารถแอดไลน์หรือจะโทรมาสอบถามกันก่อนก็ได้นะคะที่เบอร์ ศูนย์ แปด ศูนย์ ศูนย์ แปด หก สี่ หนึ่ง สี่ เจ็ด นะคะ อี พี นี้ก็เป็น อี พี ที่ สี่สิบ ของน้องแล้วฝากพี่ๆกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กันและจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆด้วยนะคะเรามาเริ่มกันที่รายการที่หนึ่งกันเลยนะคะ นี่นะคะรายการที่หนึ่งรายการที่หนึ่งเป็นรูปหล่อหลวงพ่อเดิมนะคะ รูปหล่อหลวงพ่อเดิมรายการที่หนึ่ง หนึ่งร้อยห้าสิบบาท นี่นะคะ ด้านหลังนะคะ นี่นะคะรายการที่หนึ่ง หนึ่งร้อยห้าสิบบาท ต่อไปรายการที่สอง รายการที่สองจะเป็นสมเด็จหลวงพ่อแพรนะคะ สมเด็จหลวงพ่อแพรรายการที่สอง หนึ่งร้อยห้าสิบบาท นี่นะคะ หนึ่งร้อยห้าสิบบาท ต่อไปรายการที่สามนะคะรายการที่สามจะเป็นเหรียญหลวงพ่อเดิมเหรียญหลวงพ่อเดิมรายการที่สาม หนึ่งร้อยห้าสิบบาท รูปภาพไม่ชัดแอดไลน์มาหาน้องได้เลยนะคะมาขอดูรูปภาพเพิ่มเติมได้เลยนะ นี่นะคะรายการที่สาม ต่อไปรายการที่สี่รายการที่สี่จะเป็นรูปหล่อหลวงพ่อทบนะคะ รูปหล่อหลวงพ่อทบรายการที่สี่ นี่นะ หนึ่งร้อยห้าสิบบาท นี่นะคะรายการที่สี่ หนึ่งร้อยห้าสิบบาท ต่อไปรายการที่ห้า รายการที่ห้าจะเป็นหลวงพ่อโสธรสองหน้านะคะ หลวงพ่อโสธรสองหน้ารายการที่ห้า หนึ่งร้อยห้าสิบบาท นี่นะคะ ต่อไปรายการที่หก รายการที่หกเป็นพระผงสุพรรณนะคะ พระผงสุพรรณรายการที่หก หนึ่งร้อยห้าสิบบาท นี่นะคะ รายการที่หก หนึ่งร้อยห้าสิบบาท ต่อไปรายการที่เจ็ด รายการที่เจ็ดเป็นพระสมเด็จนะคะ พระสมเด็จรายการที่เจ็ด หนึ่งร้อยห้าสิบบาท นี่นะคะ รายการที่เจ็ด หนึ่งร้อยห้าสิบบาท ต่อไปรายการที่แปด รายการที่แปดเป็นพระผงหลวงพ่อเกษมนะคะ พระผงหลวงพ่อเกษมรายการที่แปด หนึ่งร้อยห้าสิบบาท นี่นะคะ รายการที่แปด หนึ่งร้อยห้าสิบบาท ต่อไปรายการที่เก้า รายการที่เก้าจะเป็นพระปิดตานะคะ พระปิดตาแต่น้องไม่ทราบที่นะคะ รายการที่เก้า หนึ่งร้อยห้าสิบบาท นี่นะคะ รายการที่เก้า หนึ่งร้อยห้าสิบบาท ต่อไปรายการที่สิบ รายการที่สิบจะเป็นหลวงพ่อโสธรสองหน้าอีกหนึ่งองค์นะคะ นี่นะ วันนี้น้องได้มาสององค์นะคะ เนื้อหาจะเป็นแบบนี้เลยนะคะ รายการที่สิบ หนึ่งร้อยห้าสิบบาท ต่อไปรายการที่สิบเอ็ด รายการที่สิบเอ็ดจะเป็นเหรียญหลวงพ่อปานนะคะ เหรียญหลวงพ่อปานรายการที่สิบเอ็ด หนึ่งร้อยห้าสิบบาท นี่นะคะ ต่อไปรายการที่สิบสอง รายการที่สิบสองจะเป็นพระกิ่งนะคะ พระกิ่งรายการที่สิบสอง นี่นะ หนึ่งร้อยห้าสิบบาท ต่อไปรายการที่สิบสาม รายการที่สิบสามจะเป็นหลวงพ่อเงินนะคะ วัดดอนยายหอม นี่นะ รายการที่สิบสาม หนึ่งร้อยห้าสิบบาท ต่อไปรายการที่สิบสี่ รายการที่สิบสี่จะเป็นหลวงพ่อหมุนนะคะ หลวงพ่อหมุนรายการที่สิบสี่ หนึ่งร้อยห้าสิบบาท นี่นะคะ ต่อไปรายการที่สิบห้า รายการที่สิบห้าจะเป็นหลวงปู่ทวดนะคะ หลวงปู่ทวดรายการที่สิบห้า หนึ่งร้อยห้าสิบบาท ด้านหลังจะเป็นศูนย์ห้านะคะหลวงปู่ทวดหลังศูนย์ห้า รายการที่สิบห้า หนึ่งร้อยห้าสิบบาท นี่นะคะ ต่อไปรายการที่สิบหก รายการที่สิบหกจะเป็นพระสมเด็จนะคะ พระสมเด็จรายการที่สิบหก หนึ่งร้อยห้าสิบบาท นี่นะคะ รายการที่สิบหก หนึ่งร้อยห้าสิบบาท ต่อไปรายการที่สิบเจ็ด รายการที่สิบเจ็ดจะเป็นพระปิดตานะคะ พระปิดตารายการที่สิบเจ็ด หนึ่งร้อยห้าสิบบาท นี่นะคะ รูปภาพไม่ชัดยังไง แอดไลน์มาขอดูรูปภาพเพิ่มเติมกับน้องได้เลยนะคะ หรือจะโทรมาสอบถามกันก่อนก็ได้นะ นี่นะคะ รายการที่สิบเจ็ด หนึ่งร้อยห้าสิบบาท ต่อไปรายการที่สิบแปด รายการที่สิบแปดจะเป็นหลวงพ่ออีนะคะ หลวงพ่ออีรายการที่สิบแปด หนึ่งร้อยห้าสิบบาท
อืม
นี่นะคะ นี่นะคะ รายการที่สิบแปด หนึ่งร้อยห้าสิบบาท ต่อไปรายการที่สิบเก้า รายการสิบเก้าจะเป็นพระปิดตานะคะ พระปิดตารายการที่สิบเก้า หนึ่งร้อยห้าสิบบาท ด้านหลังจะเป็นอย่างนี้นะคะ เขาเรียกอะไรหลังยันหรือเปล่า นี่นะ รายการที่สิบเก้า หนึ่งร้อยห้าสิบบาท ต่อไปรายการสุดท้าย รายการที่ยี่สิบ นี่นะคะ เป็นพระสมเด็จนะคะ หนึ่งร้อยห้าสิบบาท นี่นะ รายการที่ยี่สิบ หนึ่งร้อยห้าสิบบาท รูปภาพไม่ชัดยังไง สามารถแอดไลน์มาขอดูรูปภาพเพิ่มเติม หรือจะโทรมาสอบถามกันก่อนก็ได้นะคะ สำหรับวันนี้ขอบคุณค่ะ